พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ส่วนมากเอาไปทิ้งกันหมด เป็นที่น่าเสียดายมาก ธรรมะนี่แปลว่าการปฏิบัติให้มีสติ ธรรมะการปฏิบัติให้รู้ความอดทน ธรรมะการปฏิบัติต้องทำใจให้สะอาดหมดจด ทำใจให้อดทน ทำใจให้ต่อสู้กับเหตุการณ์ทุกข์ยากลำบากทุกประการ ก็สามารถจะผ่านอุปสรรคไปนั่นไปได้ อย่างน่าอนุโมทนา ถึงจะเรียกว่าธรรมะ
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง